ดูกระทะ ดูกระทะกัน กระทะชื่ออะไรวะ
มาม่าเกาหลี มาม่าเกาหลี
เป็นแบบนี้
คือมันเป็นมาม่าแบบว่า
โอ้โหมาแวบ
ตาจำตรง ซุปกระดูก ราเมงราเมงโคตร เรียกว่าราเมง
คือมันก็ดีอะนะพูดถึง
มากประมาณนี้เลย ไส้กรอก ล้างน้ำก่อนล้างน้ำไม่ใช่ มันจะเป็นต้มมาม่า
ให้แกดูฝา นี่คือฝามัน มันดีตรงที่แบบว่า ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ยางนะ เป็นลักษณะของเหล็กอะ พอปิดลงไปในกระทะใช่ปะ น้ำมันจะไม่กระเด็น ใช้เหมือนว่าป้องน้ำมันอะ โอ้ เลยบอกว่ามันดีเว้ย ดีอะเหลืออะไรเนี่ยเหลืออีกแล้ว เก็บกัน ฝาเน่า ต้องเก็บนิดนึง นะ นี่นะ ดีอ่ะ ไม่เดี๋ยวมันจะบุก ดูดิ เป็นฝาแบบเนี้ย เออ สวยปะ ใช้ได้เลยนะ แล้วถ้าเรา กระจกออกมาเรามีหม้อใช่ไหม เรามีกระทะแบบนี้ ใช่ไหมล่ะ เราก็ปิดฝาอย่างนี้แบบเนี้ย ปิดฝาลงไปเนี้ย มันก็จะเป็นแบบเนี้ย แบบเนี้ย เป็นแบบลักษณะเนี้ย คือมันสวยอ่ะ เออดิ ก็คือมันก็จะมีเขม่าติด ใช้ไฟได้ ใช้ไฟได้ แล้วก็ อินฟราเรดได้ น่าจะใช่แล้วนะ ใช้กับเครื่องล้างจานได้ ดูรู้แค่เนี้ย รู้ว่าเหมือนใช้ไฟได้ ใช้กับไฟได้ เนี่ยก็จะมีดำช่วงนี้ หัวตรงนี้ดำ ก็ต้องขัดขัดขัด แล้วก็ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เว้ย ดีนะเว้ย <laughs> ดี เนี่ยตรงนี้ก็จะต้อง มันก็จะเลอะช่วงนี้ก็จะขัด ช่วงนี้มันใช้ฟองน้ำไม่ได้นะ เหมือนใช้ฟองน้ำได้ แต่ว่ามันจะต้องใช้ ฝอยขัดหม้อด้วยอะ ตรงเนี้ย
ครีมดีอยู่นะเดี๋ยวให้ดูกระทะนะ
อืม
ถ้าใช้กระทะใบเล็กมากแต่ใช้กระทะใบเล็ก
แน่นหนา สะอาดเอี่ยมอ่อง ล้างๆอีกแล้ว เปิดน้ำไปนะจ๊ะ เพื่อจะอาบน้ำเนี่ยแหละ